สวัสดีครับ ผม Daniel Fraser ครับ แรกเจอแรกเจออาเธอเธอเธอแรกเจอพบเธอจ้องมองเธอจนเพ้อ เมื่อเจอรอยยิ้มเสียม แรกชิมแรกชิมได้ลิ้มรสเธอเปรี้ยวเค็มหวานมันเผ็ดจนปากเจอ กะเธอนั้นช่างแซ่บหลาย ฉันหลงรักหลงไหลจนหลงทาง หลงรักทุกอย่างเสน่ห์เท่แบบเธอ แรกชมแรกชมด้วยใจนิยมลงมาแสนไกลด้วยใจชื่นชม ดื่มด่ำอารมณ์เธอเธอ คือแดเนียลเคยได้ยินคำพูดประโยคหนึ่งที่ผมชอบมากครับเขาบอกไว้ว่าบรรดาศิลปะต่างๆไม่ว่าเป็นรูปปั้นหรือภาพภาพวาด เขาบอกว่า ดนตรี เสียงดนตรี เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่สามารถ เข้าไปถึงอารมณ์แล้วก็เข้าไปถึงความรู้สึก ของคนทั่วๆไปได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็แดเนียลเห็นด้วยครับแดเนียลเป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าแดเนียลอยู่ตรงไหนอยู่กับใครอยู่ทำอะไร เมื่อแดเนียล ฟังเสียงดนตรีผมก็ต้องหยุด แล้วก็ฟัง โดยเฉพาะถ้ามันเป็นเสียงดนตรีที่แดเนียลชอบครับ มันแบบคนที่โดนสะกดแดเนียลจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวแล้วจะเข้าเข้าไปถึงดนตรีแล้วจะอยู่กับดนตรีอย่างเดียวครับอืม
ไม้ละสี่สามแท่งสิบ
โอเค วันนี้แดเนียลมาเดินเล่นที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ เดินมาข้างในแล้วก็จะได้ยินเสียงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากมีผู้คนมีคนมาซื้อของขายของมีแบบเสียงหัวเราะเสียงคุยกันเสียงตลอดกัน แล้วมีรถผ่านไปแล้วก็ปี๊บแล้วก็มีเสียงประกาศแล้วก็มีเสียงอะไรเยอะแยะเลย แต่ เมื่อแดเนียลเดินเข้ามา ก็แดเนียลได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงหนึ่งที่ทำให้แดเนียลหยุด ยืนนิ่งๆนะครับ อันนั้นคือ เสียงดนตรีไทย ของเด็กคนนี้ที่เล่น แคนนะครับ เสียงดนตรีที่เขาเรียกว่าแคนว้าว เห็นไหมครับ มหัศจรรย์ของดนตรีนี้ก็คือมันทำให้แดเนียล ลืมทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวแดเนียลไม่ได้ยินเสียงรถยนต์ไม่ได้ยินความวุ่นวายจากข้างนอกแดเนียลได้ยินเฉพาะ เสียงของคนนี้ สุดยอดเลยมันแบบว่ามันดึงแดเนียลเข้าไปในโลกความสุขของเขานะครับ ในที่สุดมันได้ดึงแดเนียลจากความสุขจากช่วงเวลาที่แดเนียลมีความสุขเมื่อสิ่งดนตรีนี้ ลงจบไปแล้ว ตลอดสิบกว่าปีที่แดเนียลอยู่ในประเทศไทยนะครับถ้ามีเวลาว่างผมชอบเดินช้อปปิ้งที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ เพื่อนคนไทยของแดเนียลเขาเลยบอกว่าที่นี่เราเรียกว่าตลาดนัดกลางแจ้ง เพราะว่ามันเป็นตลาดนัดกลางแจ้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอาจจะเป็นตลาดนัดกลางแจ้งใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ ที่นี่มีครบทุกอย่างนะครับถ้าก็ว่าอยากมาช้อปปิ้งอย่างเช่น เสื้อผ้าแฟชั่นเท่ๆนะครับแล้วก็มีครบแบบ ของตกแต่งบ้านมีศิลปะแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงรวมถึงมีร้านอาหารเครื่องดื่มเยอะแยะมากมาย มาที่นี่สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เสียหน้าเสียหน้าสีหน้าของเขาจะเป็นแบบอ๋อ อ๋อมันร้อนมีคนเยอะไม่ไหว อันนี้เป็นสีหน้าที่เราเห็นที่คนจตุจักรจริงๆสวัสดีครับ <laughs>
ไปเลยครับผ่านไปเลยพี่ผ่านไปเลย
เมื่อแดเนียลเดินเล่นเดินช้อปปิ้งเข้าไปในซอยนี้แดเนียลเจอร้านหนึ่งที่ตอนแรกผมเห็นว่าอาจจะไม่ได้เป็นร้านที่ขายของมันดูมันร้านหรือห้องซ้อมดนตรีมากกว่า เพราะว่ามีคนนั่ง jamming อยู่กับเขาเล่นเครื่องดนตรีต่างๆแดเนียลอยากจะเข้าไปคุยกับเขาอ่ะขอโทษนะครับสวัสดีครับผมแดเนียลครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเดียวครับผม
เดียวแล้วก็อูครับ
ครับผม
โอ้โหแดเนียลเมื่อกี้แดเนียลเดินผ่านแล้วก็เห็นว่าอันนี้เป็นห้องที่ซ่อมดนตรีหรือเปล่าครับ
คือจริงๆ
หรือขายของไม่แน่ใจ
ก็ผมร้านนี้ก็คือขายเครื่องดนตรีครับผม
โอ้ขายเครื่องดนตรีด้วย
อ่าแต่ถามว่าจริงๆทุกคนจะมีคำถามว่าไอ้ร้านนี้ขายอะไรแต่ผมจะบอกว่าขายอารมณ์มากกว่าครับ
สอนแดเนียลสักชิ้นหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้ยินดีเลยครับสอนหลายชิ้นก็ได้ครับอ่าเดี๋ยว
เช่น เช่นอันนี้เป็นอะไรครับเป็น
อ๋ออันนี้เรียกว่า Beautiful Bird ครับลองหยิบมาดูครับอ่าใช่
เขาเรียกว่า beautiful bird
ใช่ Beautiful Bird ครับ
beautiful bird ใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่า beautiful bird นกนกที่สวยงามแล้ว beautiful bird เล่นได้ยังไงครับพี่
คือเล่นยังไงก็ไม่ผิด อ่านี่จินตนาการเหมือนผมกำลังเข้าป่าเหยียบปุ๊บ ก็ได้ครับเดี๋ยวได้ทำซาว
อ่ามันแบบ
จริงๆแล้วมันไม่ทำซาวครับทำซาวเสียงดนตรี
อ้าวมันแบบเล่นอะไรก็ได้ถ้าเรามีความสุขมันเป็นเครื่องดนตรีใช่ไหมครับมันแบบ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างเช่นอันนี้เป็นอะไรครับอันนี้เป็น
แล้ว อันนี้ตรงนี้ลองหยิบมาดูครับอันนี้เขาเรียกว่าคาลิมบ้า
มีอันนี้ด้วย คาลิมบ้า
คาลิมบ้าใช่ครับ
อันนี้เป็นเครื่องดนตรีจากแอฟริกาที่เขาทำที่นี่ด้วยครับที่เขาเรียกว่าคาลิมบ้า เขาบอกว่าลักษณะมันคล้ายๆกับหน้าของคนที่เป็นปาก หูแล้วก็อันนี้เป็น ว้าว อันนี้ไม่ได้เป็นเครื่องดนตรีใช่ไหมครับ
เป็นเครื่องดนตรีได้ไหมก็อาจจะได้นะแต่จริงมันเป็นพัดนี่ก็จะถูกแล้วตอนนี้เราดูมีเสียงฟอบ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 
อ๋อมันแบบ แล้วพี่ชอบดนตรีทำไมครับแสดงว่าชอบมากเลยก็อยากรู้ว่าชอบทำไม
คือไอ้คำถามนี้มันก็ตอบยากกันว่าชอบทำไมนะครับแต่ถามว่า คือเวลาจับดนตรีแล้วก็มันมีความสุขนะครับได้ทั้งเพื่อน
อืม
ครับได้เพื่อนทั่วโลกเลยได้ความสุข จากข้างในเรารู้สึกดนตรีให้กับเราแล้วก็ทำให้ผมมีสมาธิขึ้นดนตรีนี้ทำให้ผมไม่ไม่ฟุ้งซ่านสำหรับผมแล้วอะไรก็ได้ครับ
แบบตีตีกลองอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ
ใช่ ใช่ เนี่ยตีนี่ก็ได้
ก็เล่นได้เลย ตีแขนตีหัว
อ่า
แล้วพี่คิดว่า ดนตรีมีข้อเสียไหม
คือถ้าเกิดไอ้ไอ้คำว่าข้อเสียงดนตรีนี่ผมยังหาไม่เจอครับ ใช่
อืม
คือไม่ได้ตอบไงว่าผมยังไม่เจอมันนะครับถ้าเกิดเจอแล้วบอกผมด้วยนะ
ถ้าเจอถ้าอย่างนั้นแดเนียลขอเล่นดนตรีสักเพลงเดียวได้ไหมก็แดเนียลอยากจะฟังแต่ผมขอแจมด้วยได้ไหม
ได้ อ่าเรียกมาจากในนะครับอ่าสนุกกับมันเลย เดี๋ยวรู้สึกยังไงออกมาเลย
มาเต้นด้วยครับ มาเต้นมาเต้นหน่อย ขอเต้นหน่อย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ มีความหลากหลายในชนิดแบบดนตรี มีดนตรีหลายแบบหลายอย่าง มีอันนี้เป็น bluegrass จากอเมริกา มันคล้ายๆกับ เพื่อชีวิตของอเมริกา แล้วก็มีเพลงไทย มีเพลงคลาสสิก มีครบ มีแบบฮิปฮอป หมอลำ ครบทุกอย่างนะครับที่นี่ที่จตุจักร Yeah! It's bluegrass! ที่ตลาดนัดวันหยุดที่สวนจตุจักรนะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์มีคนเยอะแยะมากมาย มาเปิดของมาเปิดร้านมาเปิดแปลงแล้วก็ขายของเยอะ แล้วมีคนมาเดินแทน <laughs> เดินทางมาเดินเล่นแล้วก็ไปช้อปปิ้งเยอะมากเหมือนกัน แต่นอกจากนั้น จะมีมุมความสุขแบบนี้ ตลอดทั่วทุกที่ที่สวนจตุจักร จะเจอ มุมสนุกแบบนี้ มุมที่มีคนมีความสุขมากที่เล่นดนตรีนะครับ จนถึงแดเนียลอยากจะตั้งชื่อใหม่สำหรับตลาดนัดจตุจักรต่อไปนี้ผมจะเรียกกันว่าตลาดนัดศิลปินมากกว่า Yeah. Johnny Cash.
Yeah, of course, of course.
<laughs> ทุกครั้งที่แดเนียลมาที่สวนจตุจักรนะครับ ก็มีโซนหนึ่งที่แดเนียลชอบมา มาดูของอันนี้เป็นโซนขาย หนังสือเก่าครับ มีหนังสือที่คุณภาพดีมากครับ หนังสือวินเทจจาก ทั่วโลกเลย แต่ครั้งล่าสุดที่แดเนียลมาที่นี่นะครับ ผมมาดูหนังสือแล้วก็ได้ยิน เสียงไวโอลินที่ เพราะมากสบายมาก แต่ไม่รู้ว่ามัน เสียงของใครไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แต่วันนี้ผมกลับมาอีกครั้งแล้วก็ดูหนังสือแล้วก็ยังได้ยินเสียงไวโอลินอยู่ ได้ยินไหมครับ แต่ครั้งนี้ แดเนียลไปตามหาว่าใครเป็นเจ้าของเสียงไวโอลินที่เพราะมากนะครับ ก็ โอเคแดเนียลเดินออกจากซอยนู้นมาเดินซอยนี้แล้วก็อาจจะหลงทางไปบ้างแต่ เสียงกำลังจะเสียงดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นอ่าได้ยินไหมครับเสียงดนตรีเสียงไวโอลินที่เพราะมากเลย อ่ะเจอแล้วเจอแล้วโอ้ร้านไวโอลินมีคนที่อายุ อายุหน่อยก็เล่นไวโอลินด้วยว้าวสุดยอดสวัสดีครับขอโทษนะครับคุณลุง
อ่าสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอโทษที่รบกวนนะครับผมแดเนียลครับ ผมชื่อแดเนียลครับ
อ่าผมร้อยเอกประเสริฐครับ
เราประเสริฐใช่ไหมครับโอ้ลุงประเสริฐก็เมื่อกี้แดเนียลได้ยิน
อ่าฮะครับประเสริฐครับครับครับ เลยครับ
เสียงไวโอลินที่เพราะมากนะครับ
โอ้ขอบใจนะขอบใจฮะ
ขอโทษนะครับผมจะตั้งตั้งกล้องไว้ก่อนได้ไหมครับอยากจะคุยต่อแล้วผมจะวางกล้องไว้น่าสนใจมากเลยโอเค
ครับ
แล้วขอโทษแล้วแสดงว่าเรียนเรียนเล่นไวโอลินมันมันหลายปีแล้วใช่ไหมครับคุณลุง
อ๋อประมาณอายุสิบห้าสิบหกนะ
สิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกตอนนั้น
แล้วตอนนี้ขอโทษครับคุณลุงอายุเท่าไหร่ครับ
อ่าลองทายดิครับลองทายดิครับ Guess guess how old am I
หกสิบหกสิบสี่
โอ้ขอบคุณมากครับเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าปี แล้วดูแบบแข็งแรงมากเลยเจ็ดสิบห้าปีเอง
เจ็ดสิบห้าครับเจ็ดสิบห้าครับ ครับเจ็ดสิบห้าครับ
ปกติแดเนียลเห็นคนอายุเจ็ดสิบห้าปีเขาอยู่เขาอยู่บ้านคนเดียวหรืออาจจะแบบแบบแบบอยู่นิ่งๆไม่ค่อยทำอะไรแต่
อ่าฮะ
คุณลุงไม่เหมือน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
คุณคุณลุงเหมือนแบบวัยรุ่นก็มี
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นอยู่บ้าง
มีแข็งแรงมีความสุขมากกันเล่นไวโอลิน
อ่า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  อันนี้นี่ในความรสนิยมของส่วนตัวเองจะไม่ชอบเป็นคนอยู่เฉย
แล้วคุณลุงมันเป็นครูสอนด้วยไหมครับ
เป็นครูสอนฟรีอีกนะ
สอนฟรีโอ้ปกติเขาอายุเท่าไหร่คนที่คนที่มาเรียนมาเรียนดนตรีจากคุณลุง
สอนฟรี อ่าแรกๆก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าสิบจนกระทั่งถึงหกสิบห้าเจ็ดสิบ
อืม ว้าว
แต่ว่าที่นี่สอนให้ตั้งแต่ห้าขวบ
ห้าขวบ
ห้าขวบถึงเจ็ดสิบ
แล้วส่วนใหญ่ใครมาเรียนมาเรียนที่นี่ครับเป็นเป็น
ใช่ใช่ ได้
ชาวไทยหรือชาวฝรั่งหรือใคร
เยอะเยอะครับละสิบกว่าชาติน่ะ
คุณลุงเป็นคนใจดีมากเขาบอกว่าเขาจะสอนแดเนียลเรียนไวโอลินเป็นครั้งแรกแต่คุณลุงครับอันนี้เป็น เป็นห้องเรียนหรือเปล่าครับอันนี้อันนี้ที่ไหนครับ
อ่าอันนี้เป็นสถานที่อ่าสถานที่พักใจผู้มาเยือน อ่าเจ
สถานที่
เจ Recreation Center เป็นเป็นสถานที่พักใจและก็ในขณะเดียวกันก็เป็นที่สอนเด็กๆแต่ท่านใดที่จะเรียนตรงนี้ก็
พักใจ ผู้มาเยือน ครับ
จะสอนให้โอเค
ผมพร้อมแล้วครับคุณลุง
ใช่
เล่นได้ไงครับ
ชักลงฮะหกนิ้วเป็นกลางหกนิ้ว
ครับ
หยุดแล้วก็ขึ้น ห้ามยกแนบไปเลยฮะเปลี่ยนสายแนบไปเลย
ครับ
อ่าแล้วเปลี่ยนสาย ไล่จากต่ำมาสูงไล่จากต่ำมาสูงพอจบแล้วก็สูงขึ้นไป
ว้าว โอ้โห ชอบมากเลย สุดยอดเลยกลับมาอีกครั้งนึงสวัสดีครับ
อ้าวครับ หนึ่งสองสามสี่ อ่า
ผมชอบบทเรียนที่หนึ่งมากกว่า
หนึ่งสองสามสี่
<laughs> แล้วคุณลุงรู้สึกยังไงครับดนตรีจะให้อะไรกับเราบ้างหรือจะมีประโยชน์อะไรบ้างครับ
อ่าผมผมว่าไม่ใช่ส่วนตัวนะ
ครับ
ดนตรีทั่วๆไปเลยถ้าหากได้เป็นดนตรีมันจะมีความสุขกายสุขใจ
ครับ
นะฮะและถ้าหากว่าจะเป็นเด็กๆอย่างที่คุณเห็นอยู่เนี่ยต่อไปเขาจะมีปัญญาดีมีความจำดีเรียนเก่งและประพฤติตัวในทางที่ดี
ใช่ เห็นไหม ครับ หลังจากวันนี้ที่แดเนียลมาเดินเล่นที่ตลาดนัดจตุจักรจนถึงมันมันมืดแล้ว แล้วมันทำให้แดเนียลคิดเลยนะว่า จาก เสียงต่างๆที่เราจะได้ยินในชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่น เสียงรถยนต์ไม่ว่าเป็นรถเมล์หรือมอเตอร์ไซค์หรือเสียงเสียงนกหวีดหรือเสียงคนตลอดกันเสียงก่อสร้างเสียงอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เสียงดนตรี ไม่มีใครจะปฏิเสธว่า เสียงดนตรีเป็นเสียงที่ไพเราะมากที่สุดและก็น่าฟังมากที่สุดนะครับ และถึงแม้ว่าจะมีใครที่บอกว่าไม่ชอบเสียงดนตรีแสดงว่าคนนั้นอาจจะผิดแปลกออกไปเหมือนกับในบทพระราชนิพนธ์เรื่องเวนิสวานิสขององค์รัชกาลที่หกที่ทรงแปลมาจากบทประพันธ์ของวิลเลียมเชคสเปียร์ตอนหนึ่งว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนักอีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั้นเหมาะคิดกบฏอัปลักษณ์มนุษย์ทุกคนไม่ว่าเป็นชนชาติใดล้วนแต่มีนิสัยอย่างหนึ่งเหมือนกันคือชอบเสียงดนตรีหรือไม่ว่ามนุษย์ผู้นั้นจะมีอาการหูพิการตาบอดหูหนวกแต่ก็ยังพยายามที่จะเลือกฟังร้องหรือพยายามที่จะเล่นดนตรี แม้แต่สิ่งมีชีวิตอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์เขาก็หลงใหลในเสียงของดนตรีด้วยเหมือนกัน อย่างเช่น แดเนียลเคยอ่านเข้าเจอที่ประเทศออสเตรเลีย มีการเปิดคอนเสิร์ตอคอร์เดียนย่อยๆให้เหล่าบรรดาวัวทั้งหลายฟัง ผลที่ได้คือในฟาร์มนั้น วัวมีสุขภาพจิตดีสามารถผลิตน้ำนมได้เพิ่มมากขึ้น หรือจะเป็นประเทศญี่ปุ่นมีการเปิดเพลงโมซาร์ทให้ต้นมะเขือเทศฟัง ทำให้มะเขือเทศที่ปลูกมีความหวานมากขึ้น หรืออย่างในเมืองไทยที่จะมีคุณลุงวังน้ำเขียวที่เล่นกีตาร์ร้องเพลงให้กับผักที่เขาปลูกอยู่ทุกวัน นี่แหละครับคือมนต์วิเศษของเสียงดนตรีที่จะสร้างสิ่งที่ดีให้กับสิ่งมีชีวิต ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับ โอเค งานเดินทางของแดเนียลวันนี้ไม่จบนะครับแดเนียลเพิ่งมาถึงที่ตรอกข้าวสารที่เป็นถนนนานาชาติมากไม่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวหรือคนที่อยู่กรุงเทพหรือคนไทยทุกคนก็ต้องรู้จักข้าวสารนะครับแต่ที่นี่มันแปลกหน่อยเพราะว่าทุกครั้งที่แดเนียลมา รู้สึกว่าก็ต้องกินผัดไทยไม่รู้ว่าก็ต้องกินผัดไทยที่นี่ทำไมแต่เพื่อนคนไทยบอกว่า ผัดไทยที่นี่เขาเรียกว่าผัดไทยถังแตก เพราะว่าไม่มีกุ้งไม่มีเนื้อไม่มีหมูมีแต่มีแต่เส้น แต่กินได้นะ ไม่ว่าตรอกข้าวสารเป็นถนนที่มีคนเดินมาเดินมามันเยอะมันวุ่นวายคนเล่นขิมแล้วก็มันจะดึงดูดทุกคนเข้ามาชม เขาอยู่นิ่งๆแล้วก็เข้ามาชมเหมือนแดเนียลแดเนียลเดินผ่านไปแล้วก็โอ้ได้ยินขิมแล้วก็ก็ต้องมองดูเห็นไหมครับว่า มีหลายคนมาดูมีคนไทยมีคนต่างชาติด้วย เราเห็นว่าอันนี้น่ารักเขาแบบมินิคอนเสิร์ตไม่ต้องไม่จำเป็นก็ต้องมีเวทีใหญ่ๆแบบสปอตไลท์อะไรครบชุด มีแต่นักดนตรีไม่กี่ชิ้นไม่กี่คนแล้วก็ความตั้งใจเล่นแล้วก็ทุกคนจะเห็นว่าอ้าวมินิคอนเสิร์ตสุดยอด หลังจากที่แดเนียลได้ฟังเสียงเพราะๆของขิมได้ไม่นานแดเนียลก็ได้ยินเสียงเพลงหนึ่งที่คุ้นเคย เป็นเพลงที่เมื่อเราฟังจะสามารถจดจำกับสิ่งต่างๆที่เป็นท่วงทำนองได้อย่างดีอย่างเช่นการท่องจำ เอ บี ซี หรือการท่องจำสูตรคูณที่มีจังหวะถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนแต่เราก็สามารถจำมันได้อย่างขึ้นใจยังเพลงเมโลดี้แบบนี้ใช่เลย เพลงโปรดของแดเนียลทะเลใจ
คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่า
โอ้เห็นไหมครับวงนี้เขาเล่นเพลงเพลงที่แดเนียลชอบมากครับ แอดคาราบาวทะเลใจชอบมากๆเลยเสียงเพราะมาก เดี๋ยวจะเข้าไปฟัง
คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝัน
ชอบมากเลย
คืนและวันผ่านไป ดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบก
เพราะเนอะทะเลใจ เก่งมากชอบมากๆเลยครับชอบแอดคาราบาวมากครับ
ชอบเพลงไทยเลยครับชอบเพลงไทย
ชอบชอบเพลงไทย ชอบทุกเพลงเพลงฝรั่งเพลงไทยได้หมดเลย
ร้องได้ไหม ร้องกับเราไหม
ร้องไม่ค่อยเป็นร้องไม่ค่อย
ร้องกับเราไหมอะ
ถ้าอย่างนั้นแดเนียลชอบเพลงหนึ่งของแอดคาราบาวแต่จริงๆแล้วแดเนียลร้องไม่ค่อยเป็นเป็น
ร้องกับเรา
กระถางดอกไม้ให้คุณรู้จักไหมครับ
ได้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 โอเคโอเค
ลองด้วยกันโอเคเดี๋ยวก็ต้องช่วยแดเนียลร้องด้วยนะเพราะว่าแดเนียลร้องไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวนะรอรอสักครู่เดี๋ยวจะวางวางกล้อง
ได้ได้ได้ ได้
โอเคเอาละครับอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของแดเนียล อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของแดเนียลว่าแดเนียลจะเปิดคอนเสิร์ต ให้ทุกคนชม แต่ไม่รู้ว่าเขาจะประทับใจหรือเปล่า
กระถางกระถางช่วย
จะพยายามร้องเพลงแอดคาราบาวกับพวกวงนี้ alright
ไป one
แดเนียลจะพยายามร้องด้วยนะครับ
three four
แต่ แต่เสียงไม่เพราะ Clap your hands. Help us out. That's right.
ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลง
ฉันไม่เคย
คิดร้องเพลงเลยสักเพลง เพลงนี้เป็นเพลงแรก
และเป็นเพลงสุดท้าย
ในชีวิตของฉัน
ที่คุณจะได้ยินได้ฟัง เสียงเพราะไหมครับเสียงเพราะ
ตอนนี้ผมไม่คิดมากเลยครับว่า จะมีใครที่รำคาญเสียงร้องเพลงของแดเนียลไหม เพราะผมรู้สึกว่าการฟังเสียงดนตรีที่เราชอบก็มีความสุขแล้ว แต่การเล่นดนตรีรวมไปกับคนที่เล่นดนตรีก็มีความสุขมากกว่า ตอนนี้แดเนียลเข้ามาอยู่ในอีกโลกหนึ่ง โลกที่มีแต่ความสุข นั่นก็คือ โลกของเสียงดนตรี
เรารวมกันบรรเลงบทเพลงกล่อมโลกให้สดใส คลายความง้อยความเหงาความเศร้าความทุกข์ความโศก ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลง
ฉันไม่เคย
คิดร้องเพลงเลยสักเพลง เพลงนี้เขาฟัง
ผมรู้สึกว่าครับ ดนตรีเป็นศิลปะที่มหัศจรรย์มากครับ เพราะว่าจะทำให้เรารู้สึกสบายทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นทำให้เราเรามีความสุข จะทำให้มนุษย์ รู้สึกผ่อนคลายจริง ๆ ครับ นอกจาก นอกจากเสียงดนตรีนะครับ มีอีกเสียงหนึ่งที่ง่ายที่สุดที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายครับ อันนั้นคือ เสียงธรรมชาติครับ แล้วอันนี้เป็นเหตุผลว่าแดเนียลมาที่นี่ เพราะว่าแดเนียลอยากจะฟังเสียงธรรมชาติ แล้วผมอยากจะชาร์จแบตของตัวเอง ก่อนที่แดเนียลต้องออกไปสู้กับความวุ่นวายข้างนอกอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ แต่เสียงไม้เพราะ Clap your hands! Help us out! That's right. ฉันไม่เคยได้ร้องเพลงเพลงสักเพลง ฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลง เพลงนี้เป็นเพลงแรกและเป็นเพลงสุดท้าย
ในชีวิตของฉัน
ที่คุณจะได้ยินได้ฟัง เสียงเพราะไหมครับ เสียงเพราะ
ความหลังครั้งเมื่อฉันหัดเล่นดนตรี มีสิ่งฉาบเป่าแต่กองแตกและนิ่งนอง พอเลิกเรียนเพื่อนฝูงก็ซ้อมดนตรี ดังตั้งแต่ต้นซอย
ยันถึงใต้ซอย
ออดท่านเล่นดนตรีเพราะมีใจรักในเสียงเพลง เสียงดนตรีบรรเลงคือส่วนหนึ่งของชีวิตออด เรารวมกันบรรเลงบทเพลงกล่อมโลกให้สดใส